สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เสี่ยวเหยาจะมาเล่าอาการในส่วนของการติดโควิด สิบเก้า โอมิครอนนะคะ ซึ่งเสี่ยวเหยาก็ได้หายไปนานมากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ที่อาเหยาอาเหยาเป็นมานะคะ ในช่วงของตลอดระยะเวลา สิบ วัน แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ ที่ทำงานของเหยาก็คือมีกลุ่มเสี่ยงเหยาก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนนะคะ ติดโควิด แต่ว่า ของเราก็สังเกตอาการจากที่เพื่อนเป็นใช่ไหมคะ เพื่อนตอนตอนที่อาเหยาสังเกตอาการนะคะ เมื่อวันที่ห้ามีนามาทำงานนะคะ แล้วเพื่อนติดวันที่เก้า จากนั้นมาอาเหยาก็ เหมือนสังเกตอาการตัวเองนะคะ แต่ว่ามันเป็นถึงสองอาทิตย์สองสัปดาห์แล้ว สิบสี่ วันนะคะ วันที่ สิบเก้า สิบเก้า ก็ครบสองสัปดาห์นะคะ แต่ถือว่ามันก็ไม่มีอาการใดๆนะคะ แต่ว่าจะมีอยู่ช่วงอีกช่วงระยะเวลาสัปดาห์ต่อมาวันที่สิบเอ็ดนะคะ อาเหยาไปงานแต่งงานของเพื่อนนะคะ ก็เลย เอ่อมีถอดแมสบ้างนะคะ ที่ตอนถอดกินข้าว แต่เราก็ไม่ได้พบปะกับใครนะคะ เรา ใส่แมสตลอดนะคะ ก็คือเราระมัดระวังตัวเองก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว เจลเราก็ล้างมือ แอลกอฮอล์เราก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบกลับบ้านมาเราก็อาบน้ำ แล้วค่อยมากินข้าวอย่างเงี้ย คือ คืออาเหยาจะระวังตรงนี้ แต่ว่าพอมาเป็นแล้วก็เลยไม่ ไม่ไม่หาสาเหตุแล้วแหละว่าเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีในช่วงที่งานแต่งนะคะ ก็คือแต่ว่าเจ้าสาวก็ไม่ได้ติดโควิดอะไรนะคะ ก็คือหลังจากนั้นช่วงหนึ่งสัปดาห์มา เพื่อนก็ไม่เป็น แต่ว่าอาเหยากลายเป็นว่าวันที่สิบแปดมีนานะคะ มีฝนตกหนักนะคะ ที่สุรินทร์นะคะ น่าจะเป็นพายุโซนร้อนนะคะ คือฝนตกหนักมาก แล้วอาเหยาออกจากอาคารนะคะ เพราะว่า เอ่อ ในห้องน้ำน้ำไม่ไหลก็เลยต้องไปนอกอาคารนะคะ แล้วก็ไปล้างจาน แต่ว่าอาเหยาอะโดนฝน โดนฝนนะคะ พอมาวันที่สิบแปดนะโดนฝน กลับบ้านไปเรา เราแค่อะไรนะคะ เอาผ้า เอาผ้ามาเช็ดหัว แต่ยังไม่ได้สระผมนะคะ วันนั้นเลยไม่ได้สระมาสระเช้าวันเสาร์ แต่พอวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบมีนาเหยามาทำงานนะคะ มัน เวลาสักประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ เราเหมือนเริ่มรู้สึกว่าเรา ตัวรุมๆเหมือน เหมือนง่วงนอนนะคะ เวลารับเคาน์เตอร์เราก็ง่วงนอนอย่างเงี้ยค่ะ เลยแบบเขาเปิดแอร์เย็นไปหรือเปล่าหรือว่า เราเดินไปห้องน้ำนะคะ ข้างนอกแล้วแดดมันร้อน อ่ะเหยาก็เลยคิดแบบนี้ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเราก็ปรับสภาพไม่ทันนะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นเหยาก็ไปเดินที่คลองถมใช่ไหมคะ พอไปเดินคลองถมแล้วเดินขึ้นสะพานลอยนะคะ ตอนนั้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะคะ ก็คือรู้สึกว่า แดดร้อนแดดร้อนมากเราเดินไม่ไหวแล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยนะคะเดินขึ้นไม่ไหวขอพักก่อน คือมันยังไงคะขอพักก่อนนะให้แต่ได้เดินมันก้าวขาไม่ค่อยได้นะคะก็คือมันจะเริ่มรู้สึกมีอาการแบบนี้ว่าเราเดินขึ้นสะพานลอยทันทีไม่ไหวเราต้องพักเหนื่อยก่อนเนื่องจากว่าบางทีที่เราไปเดินคลองถมนะคะ สิบหกนาฬิกาอากาศยังร้อนเราก็คิดแบบนี้อยู่นะคะ พอจากนั้นกลับบ้านนะคะถึงบ้านน่ะเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะเริ่มรู้สึกตัวร้อนเลยเราก็เลยแบบปกติถ้าโดนฝนอ่ะอยากจะเป็นไข้นะคะเราก็คิดแค่นี้แหละ พอเราเริ่มตัวร้อนเรารีบไปอาบน้ำสระผมไว้ก่อนนะคะแล้วก็มากินข้าวกินยาแล้วก็นอนเลยนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้สึกเจ็บคอนะคะพอยังไม่ได้ตรวจโควิดนะของวันที่ยี่สิบพอมาถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาตื่นเช้ามานะคะเหยามีมีนัดจะไปตรวจดูไทรอยด์นะคะที่อาการหลังผ่าตัดใช่ไหมคะว่ายังมีเชื้อหรือเปล่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าตื่นเช้ามานะคะเสียงเหยาหายเหยาก็เลยรอเวลาก่อนแล้วก็โทรไปบอกพี่เจ้าหน้าที่ว่าขอเลื่อน ไปหาคุณหมอนะคะเพราะว่า เราอะรู้สึกว่าเสียงแหบใช่ไหมคะตื่นเช้ามาทำไมเสียงเราแหบด้วยเพราะว่าเป็นไข้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วพอเสียงแหบเสร็จแล้วเราก็เลยเอ่อมาตรวจ เอ ที เค นะคะปรากฏว่าขึ้นสองขีดก็แน่นอนเลยค่ะก็เลยโทรไปขอเลื่อน ไว้ก่อนนะคะว่าเหยานะยังไม่ขอพบหมอในวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนานะคะเนื่องจากว่าติดโควิดขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมอันนี้คุณ พี่พยาบาลเขาก็เลื่อนให้หนูนะคะหลังจากนั้นหนึ่งเดือนเราค่อยไปหาหมอเกี่ยวกับมะเร็งไทรอยด์นะคะแต่ว่าพอตอนนี้เราต้องรักษาโควิดก่อนนะคะเราก็อยู่ในช่วงของวันที่ยี่สิบเอ็ดที่เหยาเป็นอ่ะเหยาจะต้องกักตัวนะคะเหยาไม่ได้กักตัวที่บ้านนะคะเพราะว่าเราขอกักตัวที่บ้านแล้วแหละแต่ว่า เขาอาจจะเหมือนของครอบครัวหรือเปล่าให้เราไปกักตัวที่ศูนย์กักนะคะของบ้านของสถานีอนามัยนะคะบ้านสำโรงวัดสำโรงเรากักตัวที่นั่นสิบวัน นะคะก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดแต่ว่าเราก็ยังห่วงงานอยู่ด้วยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นในช่วงของ เอ่อเขาจะเปลี่ยนแปลง New จี เอฟ นะคะวันที่สี่เมษายน เริ่มระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยนะคะแต่ว่าเราจะต้องทำการล้างปรับปรุงรายการหรือว่าล้างรายการครุภัณฑ์นะคะให้เสร็จภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาแล้วเราก็ยังไม่ได้ทำการโอนเงินเดือนเราก็จะพะวงตรงนี้แหละแต่ว่าโชคดีที่ว่ามีเพื่อนคอย support ดูแลงานของเราให้อันนี้เราก็เลย เลยไม่ค่อย เอ่อสบายใจเรื่องงานนิดนึงนะคะเพราะว่ามีเพื่อนคอย support ดูแลให้เราแทนแต่ว่า ในช่วงของเวลาการกักตัวนะคะเดี๋ยวมันเหมือนรู้สึกว่า มันไม่เหมือนกักที่บ้านของเราอ่ะที่บ้านของเราเราจะแบบเหมือนสบายๆเรานอนหลับง่ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเราไปกักตัวในที่มีผู้คนเยอะใช่ไหมคะทำให้ปัญหาแรกคืนแรกเรานอนไม่หลับเลย <laughs> เพราะว่าหลายๆคนนะคะบางทีที่เป็น เอ่อติดโควิดนะคะที่ได้รับยาใช่ไหมคะบางคนก็คือคุณหมอจะจ่ายยาให้ไม่เหมือนกันต้องดูตามอาการลักษณะโรคของแต่ละท่านด้วยบางคนอายุหกสิบปีขึ้นไปก็จะได้ยาหรือคนที่ติดโควิดอายุหกสิบปีขึ้นไปถึงจะได้ ฟาวิใช่ไหมคะที่ตัวนั้นนะถึงจะได้แต่ว่าสำหรับของเหยาเองเหยาไม่ได้บางคนก็ได้ไปสแกนปอดของเหยาได้แค่ เอ่อจะได้กินยาพารายาลด ไข้ลดน้ำมูกนี่แหละค่ะก็คือไม่ต้องกินฟ้าทลายโจรนะคะเพราะว่าจากการติดตามอาการแล้วคือเหยาเป็นแค่เป็นไข้แค่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพอเช้ามาเสียงเราเหมือนเริ่มแหบนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเจ็บคอนะมันเจ็บนิดๆแล้วก็ทานอาหารทานอาหารไม่ค่อยอร่อยรู้สึกว่าทานอะไรก็ไม่อร่อยเลยนะคะเราก็ไม่ได้ให้ แบบคือมันกินอะไรไม่อร่อยแล้วก็กินไปก็คือกินแบบแต่ให้ได้ทานยาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตในการกักตัวก็คือนอนนะคะเราต้องนอนพักผ่อนเยอะๆแต่ว่าเราไม่ได้ตรวจ เอ ที เค ว่า ในช่วงของถึงระหว่าง หนึ่งถึงสิบ วันที่เราตรวจน่ะวันไหนที่เชื้อมันจะลดนะคะเดี๋ยวมาตรวจ เอ ที เค ในช่วงวันที่ สิบเลยค่ะวันที่สามสิบเอ็ดมีนาวันที่เราออกออกจากที่กักตัวนะคะอันนั้นก็คือจะขึ้นหนึ่งขีดอันนั้นก็คือว่าโควิดไม่มีแล้วแต่ว่าอาการอาการโดยรวมๆของเสี่ยวเหยาคืออาเหยาแค่เป็นไข้หนึ่งคืนหนึ่งคืนนะคะก็คือคืนวันที่ ยี่สิบตอนกลางคืนนะคะพอวันที่ อืมขอขอโทษนะคะพอวันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะวันที่ยี่สิบเอ็ดอาเหยาจะเริ่มเสียงแหบนะคะเพราะว่าเราอาจจะใช้เสียงในการโทรศัพท์คุยโทรศัพท์มากด้วยก็เลยทำให้เสียงตรงนี้เปลี่ยนด้วยหรือเปล่านะคะแต่ว่าพอหลังจากวันนี้วัน วันที่ วันนี้วันที่เก้าเมษายนนะคะเสียงเสียงเหยาก็ยังเหมือนยังไม่ค่อยปกตินะคะแต่ว่าน่าจะประมาณใช้เวลาอีกสักหนึ่งสัปดาห์เสียงถึงจะมาเป็นปกติเรารู้สึกว่าอาการไข้ของเรานะหายไปแล้วแต่ว่าเสียงเสียงของเรายังแหบอยู่แต่ว่า หิวอาหารตัวอื่นมายังตอนนี้ยังไม่ค่อยหิวอาหารนะคะแต่ว่าก็เลยจะมาเล่าอาการของการติดโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งเหยาไม่แน่ใจว่าจะติดจากงานแต่งหรือเปล่าหรือว่าติดเพราะโดนฝนนะคะเพราะว่า เมื่อเออเหยาเองก็เป็นคนระมัดระวังตัวคือทานอาหารก็ทานคนเดียวใช่ไหมคะเพราะว่าช่วงนี้เราต้องแบบอยู่อยู่คนเดียวกันไปก่อนแต่ว่าเปิดแมสเราก็เปิดแค่เฉพาะทานข้าวนั่งทำงานเราก็ใส่แมสอันนี้คือแบบหนูคิดว่าหนูระมัดระวังตัวเองแล้วแต่สุดท้ายเหยาก็ติดนะคะซึ่งเหยาเองเหยาฉีดวัคซีนสองเข็มแอสตราสองเข็มนะคะยังไม่ได้ฉีดเข็มสาม นะคะก็เลยแบบ ถ้าจะฉีดวัคซีนเขาบอกว่าให้รอหลังจากติดโควิดไปก่อนหนึ่งเดือนเราถึงจะฉีดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้มาทำงานได้เสียงอาเหยาก็เริ่มมาแล้วนะคะอาการของโควิดเห็นเขาบอกว่าถึงแม้ว่าเราเป็นแล้วก็อาจจะเป็นอีกถ้าเราไม่ได้เหมือนปล่อยปละละเลยเรายังคงต้องล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใช้ แอลกอฮอล์ใช้เจลปิดหน้ากากใส่หน้ากากใส่แมสนะคะหน้ากากอนามัยเราก็ต้องใส่ตลอดเวลานะคะแม้อันนี้เหยาอยู่คนเดียวเหยาเหยาก็ยังต้องใส่นะคะเพราะว่าเราเราก็ไม่อยากเป็นอีกหรอกเพราะว่าสิบวันสิบวันที่เราต้องรักษาตัวมันก็อาจจะเหมือนว่าเป็นพักร้อนแต่ว่า มันเหมือนที่เราไม่ได้กักตัวที่บ้านแล้วเรารู้สึกคิดถึงบ้านนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เขาอาจจะให้เขาเขามีการให้รักษาตัวที่บ้านอยู่แล้วแหละการกักตัวที่อื่นกับกักตัวที่บ้านอะเหยาคิดว่ามันรู้สึกความรู้สึกแตกต่างกันนะคะเหยาก็เลยคิดว่าช่วงสิบวันที่เหยากักตัวนี่มันนานมากเลยค่ะ เราเราก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ต้องระวังตัวเองไงยังไงก็วันนี้อาเหยาก็มีเรื่องราวของการติดโควิดมาฝากกันนะคะซึ่งอาเหยาเองก็ไม่ได้ทำประกันแต่อย่างใดนะคะเพียงแค่ฉีดวัคซีนเข็มสองแล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้เราก็ต้องดูแลสุขภาพกันบ่อยๆนะคะเพราะว่า มีทั้งฝนมีทั้งหนาวในเดือนเมษายนนะคะซึ่งเหยาเองก็ เคยเอ่อเมื่อวันที่หนึ่งวันที่สองฝนตกหนักทั้งวันเราก็พอไปถึงบ้านเราต้องรีบสระผมเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเราโดนฝนอะเหยาจะเป็นไข้ตัวนี้อยู่แล้วก็เลยอาจจะเป็นแพ้ตัวนี้ด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพไม่เป็นโควิดกันนะคะยังไงก็ สวัสดีปีใหม่ในช่วงสงกรานต์ไทยนะคะขอให้เที่ยวแล้วก็ ระมัดระวังนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะสวัสดีค่ะ